เสาชิงช้าสีแดงต้นสูงใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน สถานที่แห่งนี้เคยประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกว่าพิธีโล้ชิงช้า ตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มีมาแต่โบราณกาล เป็นหนึ่งในพิธีกรรมของพระราชพิธีตรียัมปวาย ตรีปวาย พระราชพิธีที่สำคัญประจำพระนคร ซึ่งจะถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี พระราชพิธีตรียัมปวายตรีปวาย จัดขึ้นระหว่างวันขึ้น7ค่ำถึงวันแรม5ค่ำเดือนยี่ของทุกปี ถือเป็นพิธีทำบุญขึ้นปีใหม่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แบ่งเป็น2พิธีตามคติความเชื่อที่ว่าพระอิศวรจะเสด็จลงมาเยี่ยมโลกมนุษย์ พราหมณ์จึงทำพิธีบูชาพระอิศวร เรียกว่าพิธีตรียัมปวาย ซึ่งจะมีการประกอบพิธีโล้ชิงช้า และเมื่อพระอิศวรกลับสู่สวงสวรรค์แล้ว พระนารายณ์จะเสด็จลงมาโลกมนุษย์ ก็จะจัดพิธีบูชาพระนารายณ์ต่อเนื่องกัน เรียกว่าพิธีตรีปวาย ซึ่งจะประกอบพิธีที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ ในพระราชพิธีตรียัมปวาย ผู้ที่มีความสำคัญยิ่งคือพระยายืนชิงช้า ซึ่งจะรับบทสมมุติเป็นพระอิศวรเสด็จลงมาเยี่ยมโลกมนุษย์ และทอดพระเนตรการโล้ชิงช้า แต่เดิมเจ้าพระยาพลเทพจตุสดมกรมนาจะรับตำแหน่งพระยายืนชิงช้าเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3เมื่อพระยาพลเทพถึงแก่อสัญกรรม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยานิกรบดินทร์และเจ้าพระยาธรรมาธิกร เป็นพระยายืนชิงช้าคนละปี จากนั้นจึงเปลี่ยนให้เจ้าพระยายมราชเป็นพระยายืนชิงช้าทุกปีจนสิ้นราชการ เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชดำริ ให้ข้าราชบริพารที่ได้รับพระราชทานพานทองผลัดเปลี่ยนเป็นพระยายืนชิงช้าคนละปี จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมา พิธีโล้ชิงช้าในพระราชพิธีตรียัมปวายจัดขึ้น2วัน วันแรกวันขึ้น7ค่ำเวลาเช้า จะทำการตั้งกระบวนแห่พระยายืนชิงช้า พร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ และกระบวนกลองชนะมายังโรงพิธี หลั่งน้ำสัง จุนเจิม เสร็จแล้วพระยายืนชิงช้าเดินเข้าประรำที่พักชั่วคราว นั่งบนราวไม้ไผ่หุ้มผ้าขาว ในท่ายกเท้าขวาพาดเข่าซ้าย เท้าซ้ายยันพื้น เสมือนพระอิศวรทรงยืนบนพระบาทข้างเดียว เพื่อทดสอบความแข็งแรงของโลกมนุษย์ ในพิธีโล้ชิงช้า นาลิวันคือพราหมณ์กลุ่มหนึ่งผู้ทำหน้าที่โล้ชิงช้าจำนวน4คน ใส่เครื่องสวมหัวเป็นพญานาคขึ้นไปบนกระดานชิงช้า เบื้องหน้าเสาชิงช้ามีเสาไม้ไผ่ปลายผูกถุงเงินปักไว้ นาลิวันนั่งโล้ชิงช้าจนโยนสุดแรงแล้วลุกขึ้นยืน คนหน้าจะคอยคาบเงินที่ผูกไว้ คนหลังจะคอยแก้ท้ายให้ตรงกับเสาเงิน เมื่อโล้ชิงช้าครบ3กระดาน พระยายืนชิงช้าตั้งกระบวนแห่กลับมาหน้าพระที่นั่ง ถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผลกัลปพฤกษ์200ผลพระยายืนชิงช้าถวายบังคมอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดินขึ้นเสลี่ยงแห่กลับ วันที่2จัดในวันขึ้น9ค่ำเวลาเย็น ตั้งกระบวนแห่เหมือนวันแรกไปยังปรำที่1แต่หันหน้ามาทางตะวันตก พระยายืนชิงช้านั่งชมนาลิวันโลชิงช้า เมื่อครบ3กระดานนาลิวันทั้ง12คนจะยกขันสาครแล้วรำเสนงสาดน้ำ จากนั้นพระยายืนชิงช้าจะย้ายไปนั่งปรำที่2และปรำที่3นาลิวันก็ตามไปรำเสนงที่หน้าปรำตามลำดับ เสร็จแล้วพระยายืนชิงช้าตั้งกระบวนแห่กลับเป็นอันเสร็จพิธี พระราชพิธีตรียัมปวายตรีประวาย ถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกพิธีโลชิงช้าเมื่อพ.ศ. 2477 เนื่องจากพระราชพิธีนี้มีค่าใช้จ่ายสูงมากไม่เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจในขณะนั้นแต่ในส่วนพระราชพิธีพราหมณ์ที่เทวสถานยังคงถือปฏิบัติตามธรรมเนียมสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน